ผมมองเห็นผมไม่เห็น
มาจะใส่อีกถ่ายรูปหน่อยดิ้
โอ ย
เช็ค
สวัสดีครับเสียสวัสดี
อินด้วย
สวัสดีครับ
ครับเสีย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้
เอากดไลค์นะกดไลค์
เจ้ามาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
มาเลย อยู่ปทุม
โอ้ยมาจากปทุมธานี
มาเสียพร้อมเสียพร้อมโอ้
เอามาละเสียยาพร้อมเอา
ย
มาจาก
ถ่ายให้เราเนี่ย
มาจากปทุมตัวนี้
ปทุมธานี
เอาอันนี้
เนี่ย
ถือ
วิดีโอเด้อ
เอาก็ไล่ก็ไล่ผู้ใดเป็นตัว
จากคนไล่ให้เขา
หนึ่งสอง
เจ้ามาจากปทุมธานีได้โอ้โหบอกแล้วจะได้เป็นหนี้แน่นอน <laughs> เจ้าไปเบิ่งคลิปเสียยากกับเสียเสม
ครับ
บอกแล้วจะเบิ่งหลายถ้าเบิ่งหลายแล้วมันจะได้เป็นหนี้
ยิงเราเป็น เดี๋ยวเบิ้งเราเป็นหนีเป็นหนี
เมียน โดนต้มไม่แล้ว
โดนต้มไปอีกแล้ว
ทำไม
เซ็นสัญญาหรือยัง
นั่นให้ร้านเขาคุยกันอยู่
โอ้กิน
เขาพูดเป็นหนีแล้วยาลิสมันเป็นหนีแล้ว
นี่เอายารีดป่ะ
กินข้าวหรือยัง
กินข้าวกินปลายัง
โอ้ย
มี
ใจเย็น
ไปได้สั่งข้าวสั่งปลากินยัง
ยังครับยังใจเย็น
เดี๋ยวสั่ง
ไอ้น้องป๊อปสั่งข้าวให้แกกินหน่อยนะ
ข้าวให้กิน ดูแลลูกค้าสั่งข้าวให้เด็กด้วย
มาม่า สั่งข้าวให้น้องนุ่ง
สั่งข้าวให้ลูกให้หลานด้วย
นี่ผมยังนึกอยู่ตรงไหนตรงไหนเกษมสระแก้วยังนึกหาอยู่
มาม่าปลากระป๋องสั่งให้เรากลับด้วยโอวันตรงโอวันตีนเอาให้เรากินด้วย กา
เรา
แฟ
บอกเรานึกหาอยู่แต่หาไม่เจอ
นึกหาไม่เจอว่าสระแก้วอยู่นึกหา
เหรอไปหลงไหมหลงไหมมาหลงไหมเนี่ย
ไม่หลงไม่หลง
อ๋อ นี่
พอดี
ตรงข้ามบิ๊กซีอยู่ตรงข้ามบิ๊กซี
เดี๋ยวบอกตรงข้ามบิ๊กซีแล้วก็รู้ใช่ไหมน่ะ บอกให้ปักมุดปักมุดไม่ถูก คนบอกปักมุด บอกตรงข้ามบิ๊กซี
ที่หลังมาพิมพ์เลยบิ๊กซีสระแก้วอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเลย
ง่าย ตรงข้ามบิ๊กซี
นะ แล้วคนซื้อเห็นอาชีพยังอยู่ ทำอาชีพอะไรคนซื้อ
ไอ้ร้านมันอะไร อะไรปลูกแคนตาลูปมั้ง
ปลูกแคนตาลูปโอ้โหรายได้ดีได้แคนตาลูปเนี่ย
เห็นว่าอย่างนี้
โลเจ้าบาทละทุกมือนี่
ไม่ต้องถามว่านะผมไม่ค่อยได้นี่
เหรอ
เคยได้ยินว่าพี่สาวว่ามานี่ก็เลยว่าเดี๋ยวตามมาดูซิว่า
มาดูตัวจริงเสียงจริงนี่มา
ยังว่าอีเห็นอ้วนๆว่ามันพอแล้ว
เห็นอ้วนๆนะใช่แน่ๆเลยใช่ไอ้เสียไม่ได้แล้ว
ใช่แน่นอนนะ ไม่รู้เขาดูตัวไหนดูตัวไหนหนึ่ง ดูตัวไหน ทีมแม็กยกสูง
ได้เดี๋ยว เอารถไอ้ชอบแล้วก็เซ็นสัญญาเดี๋ยวผมให้เซลสั่งข้าวสั่งปลาให้กินเลย
ครับครับครับ
ก่อนกลับกินข้าวกินอะไรให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ค่อยเดินทางกลับ
โผมาม่าปลากระป๋องเอาให้แกกินด้วยนะ
อย่าลืมสั่งข้าวให้ลูกค้าด้วยนะ ดูแลลูกหลานด้วย ดูแลลูกหลานด้วย
ก็มองหา
มี
เอานม
เต็น
น้ำแดงน้ำแดง
เนยเอาขนมให้แกกิน
ไม่ต้องจุดทูบนะ
เบิ่งใน YouTube พ่อม
เบอร์โอ้ยดูตลอด
นี่
ติดตามพร้อมเลยว่าเพื่อว่า จะได้อีกสักคัน
คันที่สองก็ต้องมาที่นี่อีก
มา
เอาขอบคุณพี่ชายพี่ชายชื่ออะไรนี่
หนุ่มครับหนุ่ม
พี่นมจากสมุทรปราการ
ปทุม
ปทุม
จะไปไกลเนี่ย
พี่หนุ่มจากปทุมธานีมาได้ใส่อีกจากปทุมธานีมาหาไอ้เสียงกับเสียยะถึงที่แน่นอน
ครับ
นะมื้อนี้ได้เป็นหนี้สมใจ
ครับเดี๋ยวเขาไปดูแล้วกันไง
ได้
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับ
ครับเลยครับพี่
ชาย
ขอบคุณครับ
ยาครับ